ตอนรูอากาศ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย โอ้ย โอ้ย เออ เอา ถังขยะเต็มอีกไอ้ทำไมไม่รู้จักเอาไปทิ้งกันเนี่ย โอ้เอา แปลกนะ จะเอาแค่ถุง ถังติดมาด้วย อืม อืมอืมเอ้ย อะไรเนี่ยทำไมดึงไม่ออกโอ้ย เออ เออโอ้
โอ้โหเนี่ย
โอ้โอ้
อันนี้เป็นไรเนี่ยไปไปไปโดดร่มมา
ฮะ
ไปโดดร่มมา
ไปทำความสะอาดห้องมาเดี๋ยวเวลากวาดห้องเนี่ยฝุ่นมันเข้าตาแล้วมันจะแฝบ
อ้าว โอ้โห แสบ
เออนั่นแหละโอ้ยนี่ อ่า อ่า
เป็นไร
ผมจะเอาขยะไปทิ้งพี่
แล้ว
มันดึงไม่ออกนี่ไง
ไหนลองดึงดิ
เอ้ยโอ้โห ดึงยากมากพี่
เหม็นด้วยนะขยะ เหม็นด้วยนะ
เหม็นดิ ก็นี่นะผมเอาขยะทั้งหมู่บ้านเนี่ยมาใส่ไว้ในนี้แล้วเนี่ย
ก็จับยัดจับยัดจับยัดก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 ดเข้าไปฮะ
ยัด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  เนี่ยกดเข้ามาอย่างเงี้ยกดอ้าวแน่นกว่าเดิมอีกคราวนี้
นั่นรู้ไหมทำไมดึงไม่ออก
ทำไมพี่
เพราะเวลานายใส่ขยะเข้าไปเนี่ย
อ่า
นายกดเข้าไปเนี่ย
อ่า
อากาศจากข้างในถังขยะเนี่ยมันก็ออกมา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 
อ๋อมันก็เหม็น
ไม่ใช่
อ๋อแล้ว
มันก็ออกมาจนมันเป็นสุญญากาศ
อ๋อเหรอเอาแล้วยังไงอ่ะ
เออมันจะติด วิธีแก้เนี่ยเวลาเวลาอันเนี้ยเดี๋ยวช่วยกันดึงออก
อ่า
ก่อนหรือไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีวิธี
อ่าเดี๋ยวให้ผมดึงออกก่อนไหม
ดึงไม่ออกหรอก ดึงดึงออกก็ลำบากอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
หนัก
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โหแปลกนะเอาขยะออกเอาตีนยันตรงนี้
เอาก็ เนี่ยโอ้โหเป็นรูปขยะเลยเห็นไหม
อืมโหนี่เป็นถังขยะเลยดูดิ
นี่อะไรร่มนิรภัย
ฮะอะไรกระตุกปุ๊บเอา
ไม่กลาง
อะไรอ่ะ
แล้วเนี่ยอะถังขยะ
เออนี่ได้ละอ่ะแล้วไงต่อ
ได้ทำทำอะไร
มัด
ถังขยะเนี่ยนะ เวลาใส่ขยะเข้าไปเยอะๆอากาศมันจะออกขึ้นมาออกออกมาใช่ไหมแล้วมันจะเป็นสุญญากาศวิธีแก้เนี่ยเราก็เอาสว่านมา
มันจะเกิดอะไรขึ้น อืม โอ้นี่พี่มีสว่านด้วย
สว่าน
สว่าน
อ๋อ เนี่ยอะ
เออ
เจาะรู
อ๋อ
เจาะรูปุ๊บ
เฮ้ยเจาะง่ายเลยเหรอ
โอ้ยสว่านมันไทเทเนียม
อืม
เจาะเข้าไปอีกสักสองสามรู ตรงตรงประมาณก้นเนี่ย
ระวังมือพี่อืม
กดผิดด้าน
อืม
เดี๋ยว
ได้แค่นี้แหละ โอ้
อืม
ว้า
เป็นรูแล้วใช่ไหมเจาะเข้าไป
อ่า โอ้โหแล้วไงต่อ
ก็เจาะอีก
จออีกเหรอ
สักสามสี่รู
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะได้รูอย่างนี้ขึ้นมา
อ่า
ถูกไหมเวลานายใส่ขยะลองใส่เข้าไปปุ๊บ เห็นปะลมมันก็ออก
เออแล้วเวลาดึงก็
ปุ๊บมันก็รูเนี้ยมันจะทำให้ลมเข้าไปแล้วจะทำให้ดึงออกง่าย
อ๋อ ลองดิ เออลมพ่นออกมาจริงด้วย
อืม
แล้วคราวนี้ดึงก็ดึงง่ายไม่มีปัญหานี่ไง
ดึงง่ายขึ้น
โอ้โหพี่ สุดยอดพี่ขอบคุณมากครับ
คอมพิวเตอร์
อ่าฝากก่อนพี่ ของฝาก ตอนเก็บในหลอด เออ ทำไมห้องมันรกงี้เนี่ย เอา โอ้ยใครเอาโปสเตอร์วางไว้ตรงนี้อีกเนี่ย อืม ตรงนี้อะไร อุ้ย ต้องรีบเก็บเลยอันนี้ เอ้ เอ้ต้องรีบเก็บต้องรีบเก็บอันนี้เป็นความความลับ top secret อืมยาวไหนดี โอ้ยโอ้โหเอาขาดไอ้บ้า เราจะม้วนเก็บไงเนี่ยลองม้วนเล็กๆก็ได้ โอ้
อุ้ยตกใจเลย
เอ
เป็นไร เสื้อเป็นไรอ่ะ
ฮะเสื้อมันเป็นดีไซน์พี่
อ๋อนึกว่าโดนโดนปาดมา
อืมจะปาดทำไมปาดตรงนี้เห็นหัวนมเลยฮะ
เหรอ
อืม
หัวนมนายไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
<laughs> คนหรือหมาพี่มีนมอยู่ตรงท้อง
อะไร อะไร
ผมมีปัญหาพี่
ถามมา
เนี่ย อืมคือผมเนี่ยเป็นคนพี่รู้นะผมเนี่ยชอบสะสมพวกโปสเตอร์เอาไว้ติดตามห้อง
อ่าโปสเตอร์เอามาจาก magazine
อ่าอันนี้นี่โปสเตอร์ Girls' Gen
อือหือ
คือผมเนี่ยอยากจะเก็บ
ที่เขาที่เขาร้องเพลงอะไรนะ Girls' Gen พี่ไม่ค่อย
Girls' Gen ร้อยนี่ไงไอเพลง บัวลอย
โอ้ยจริงเหรอ
เออเออ
โอ้โห เต้นยังไงเต้นไงวะเต้นไง
ฮะ เดี๋ยวก็รู้ไม่รู้เหมือนกันเออช่างมันเถอะ
เอ้า ไม่เป็นไรอ่ะ
เกินความสามารถ
เกินความสามารถ เอาเอาแล้วไงต่อ
คือผมเนี่ยอยากจะเก็บโปสเตอร์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผนังห้องผมเนี่ยโปสเตอร์มันเพียบเลยเต็มแล้วก็อยากจะเก็บไว้สะสม
เต็มแล้ว โปส โปสเตอร์ที่แบบไม่ค่อยเด่นก็เก็บเก็บไว้แต่ก็ไม่อยากจะทิ้ง
อ่าเก็บไว้ ไม่อยากจะทิ้ง
เออ
แล้วผมเนี่ยคือแบบจะม้วนเก็บเนี่ยมันก็เก็บไม่ได้เห็นไหมเดี๋ยวมันก็คาย
อ่า
แล้วพอจะเอาไอ้เทปใสเนี่ยมาติด
มันไม่กินเหรอ
ฮะ
มันคายออกมา
เออมันไม่อร่อยมันก็เลยขายบ้าไม่ใช่นะครับแล้วพอจะเอาเทปใสมาปิดอย่างเงี้ยมันก็เป็นกาวเหนียวเออเป็นรอย
เออ ก็เป็นรอย ถ้าติดแล้วเดี๋ยวมันก็ขาด
อ่า
ไม่ก็ <laughs> ไม่ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นรอยเป็นคราบ
<laughs> อ่าเป็นคราบ
จะเอายังไง
นั่นที่จะเอายังไง
มันมีหลายวิธี
มีเอาวิธีที่แบบเฟี้ยวที่สุดอะ
เหรอ
เออ
มีหนังยางไหมไม่มี
อืมมีอย่างอื่นอะเป็นยาง
เอ่อยาง สายยาง
อ่าสายยางมีสายยาง
อ่าสายยาง โอ้ นี่ถ้าไม่มีหนังยางก็เอานี่
อะไร
นี่คือ
แกนทิชชู่
ฮะ
แกนทิชชู่
ได้ยินว่าแกน
แกน
แกนถูกต้อง
อืม
มีประโยชน์ยังไงบ้าง
เอาไว้ใส่ทิชชู่เลยพี่
เนี่ยแล้วถ้ามันใช้หมดละทิชชู่ใช้หมดแล้วอะ
ก็ทิ้งดิ
บ้าคราวที่เราทำอะไรจำได้ปะ
ลำโพง
อ่ะแล้วทำอะไรอีก
ไม่รู้แล้ว
เก็บสาย
เออเก็บสายไฟ
คราวนี้เราจะเก็บโปสเตอร์กัน
เฮ้ยพี่ทำได้เหรอ
อ่ะเราก็ม้วนโปสเตอร์เล็กๆใส่เข้าไป
เฮ้ย
อย่างเงี้ย จบ
เรียบร้อยโอ้
จบ
ง่ายจังวะ
จบนี่เคยเห็นว่าเวลาไปซื้อ ไปซื้อโปสเตอร์อะ
จะใส่ปากทำไม
ไม่รู้อยากขยายเสียง
อ่ะ
เนี่ยตอนเราซื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆกันแต่มันเป็นกระดาษ
อืม เออใช่
อ่าเนี่ยคอนเซปต์เดียวกัน
ง่ายมาก
ถูกด้วย
คือแบบว่าคราวหน้าเนี่ยอยากอยากจะเก็บโปสเตอร์เอาไปซื้อทิชชู่มาม้วนหนึ่งแล้วก็เอาทิชชู่ทิ้งหรือเอาแต่แกนไว้
ใช่ อ่ะลองดู ผิด
อ๋อ
ก็ใช้ทิชชู่ให้หมดก่อน
อ๋อ
เออ
ฮึบ อ่ะ อ่ะ
โอ้โหแน่น
เรียบร้อยนั่นปักเลย
อ่ะ เอาไปเก็บ
ขอบคุณมากพี่โอ้โหพี่โคตรเก่งเลยไอเดียเจ๋งมาก
ถูก
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ